สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอ ทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งในการนำเสนอการเรียนรู้นะครับ โอ้โหทางการมาได้เอา ก่อนอื่นนะครับเข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า laopaksai นะครับขึ้นมาครับโอ้ไม่อยากคุยครับเว็บไซต์บ้านเฮาเว็บไซต์อันดับหนึ่งนะครับ <laughs> เพราะว่าบ่มีคนเฮ็ดครับ ครับเข้ามาตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็มาที่ คอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์แล้วก็มาที่จัดวิทยุออนไลน์ SAM Broadcasting นะ แล้วก็มาที่ บอลลิงก์บอลนี้นะครับ หัวเห็นบ่ล่ะ laopaksai นะดาวน์โหลด SAM นะครับกดเข้าไป แล้วบัดนี้ก็ กดที่คำว่า save นะครับ กด save กด save มันก็สิขึ้นมานะฮะ pop up ขึ้นมาให้ว่าสิเก็บไว้บ่อนใดนะครับก็เก็บบ่อนไว้เดสก์ท็อปนะครับสิได้หาง่ายนะหรือว่าไว้บ่อนที่ท่านต้องการนะครับ แล้วก็กด save ไปนะฮะ กด save แล้วมันก็สิแล่นบึ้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 น พอแล้วปุ๊บนะครับ มันก็สิออกมาเป็น WinRAR นะเป็น zip เราก็แตกไฟล์นะครับแตกไฟล์ แตกไฟล์แล้วก็สิเป็นจังซี่นะครับพอเป็นจังซี่ปุ๊บ คลิกเข้าไปเบิ่งว่ามีหยัง ก็มาพ้อ2ตัวนี่ครับ SAMBC ครับ Registry Key นะครับก็กดติดตั้งกด2เทื่อนะครับดับเบิลคลิกคลิกนะครับ ตัวนี้เป็น Vista นะครับมันก็สิขึ้นมานะครับ ถามว่า อนุญาตไปนะครับ ก็กด yes ครับ กด yes เสร็จนะครับบ่ต้องเฮ็ดหยังครับกดแต่คำว่า next อย่างเดียวครับ next accept ก็ next อย่างเดียวครับ กับไฟล์ Bird นะครับกด next next อย่างเดียวครับ สิแล่นปืดปืดปืด นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวเทิงๆก็บอกว่ามันสิบอกว่าสิให้เปิดโปรแกรมได้บ่ว่าซั่นเปิดโลดบ่ว่าหยังดอกตัวที่2ก็คือสิไปเที่ยวเว็บข่อยบ่บ่อยากไปนะก็คลิกออก finish นะครับมันก็สิขึ้นมานะครับ ในการติดตั้งเริ่มแรกนะครับมันสิถามว่า สิให้ไฟล์ สิให้เอาไฟล์เสียงไปไว้ในโฟลเดอร์บ่นะครับ เราก็เอาไปไว้นะครับ ที่ใด C นะครับตอนนี้ผมเอาลงเรียบร้อยแล้วก็เลยสิบ่เห็นนะฮะ สิพาไปเบิ่งว่ามันสิบ่ได้มาที่โปรแกรมไฟล์นะครับ โปรแกรมไฟล์แล้วก็มาที่ Spatial นะ Spatial Audio นะครับไปสิพ้อ SAM BC แม่นบ่ว่า SAM BC แล้วก็กลับมาที่Sound นะครับ กด Sound แล้วก็กดโอเคนะครับ ไฟล์เสียงไฟล์ดนตรีไฟล์หยังมันสิแล่นปืดๆๆมาลงนี่นะฮะ อันนั้นสำหรับคนที่ลงใหม่นะครับ ว่าพอเรียบร้อยปึ๊บแล้วครับ โปรแกรม SAM มันก็สิมาตกมาอยู่บ่อนนี้นะครับ อยู่ที่มุมจอนะครับ ฮะ มันก็คลิก2เทื่อนะครับ โปรแกรม SAM มันก็สิขึ้นมานะครับ พอขึ้นมาเรียบร้อยมันก็สิมีหน้าตาจั่งซี้นะครับ บัดนี้เราก็มา ก่อนที่เราสิเปิดเราก็มาติดตั้งก่อนนะฮะกรอกข้อมูลลงไปก็มาที่มันสิมี Desktop A Desktop B นะครับก็สิมาที่ Desktop B Desktop B แล้ว ก็มาที่ตรงนี้นะครับ มันสิมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ กดเครื่องหมายบวกไป มันก็สิขึ้นมาคำว่า select plugin นะฮะเราก็เลือกที่ MP3 Pro นะครับ ตรงนี้ครับ MP3 Pro นะครับ MP3 Pro แล้วบัดนี้ก็มากดโอเคนะฮะ พอกดโอเคแล้ว ตัวนี้ สำคัญนะครับ เพราะว่า เขาเจ้าเอิ้นหยัง host ที่เราไปฝากไว้นะครับ ความแรงบ่แรงแล้วก็สัญญาณเน็ตก็บ่แรงนะครับ ก็ ให้เลือกบ่อนนี้นะครับ เป็น ที่20 KB 32 KH นะฮะ 20 KB แล้วก็32 นะครับ LC Stereo นะครับ นะฮะ เลือกบ่อนนี้ 20 32 บ่อนนี้ ก็ให้มันเหลือแค่5นะครับ ว่าสิมัน ต่อไวแค่ไหนแค่5ตัวนี้เรียบร้อยก็มากดที่แท็บServer Detail Server Detail มาฮอดบ่อนนี้ปึ๊บ ก็เปลี่ยนแค่3บ่อนนะครับ ก็คือServer IP Server Port แล้วก็ Password นะครับ เราก็สิได้ทำการ เปลี่ยนลงไปนะครับ ปึ๊บ ก็ เอาที่ มีนะฮะที่ผมจะ โพสต์ไว้นะครับ ใส่ลงไปปึ๊บ เปลี่ยน port บ่นี้นะฮะ เปลี่ยน port ปึ๊บ เปลี่ยน password ปึ๊บ ลงไป เปลี่ยนเรียบร้อย มาเปลี่ยนบ่นี้ my station name นะครับ ตัวนี้สิแสดงนะครับชื่อตอนเราเปิดนะครับกับ พิมพ์ไปบ้าน laopaksai เรดิโอหรือว่าชื่อคนจัดนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ URL บ่นี่ถ้าเปลี่ยนก็ได้บ่เปลี่ยนก็บ่เป็นหยังครับ แต่บัดนี้ก็กดโอเคนะครับ กดโอเคเรียบร้อย มันก็สิมาโผล่อยู่บ่อนนี้นะฮะ พอมันมาโผล่อยู่บ่อนนี้ปุ๊บนะครับ เราก็ กด นะให้มันขึ้นแถบสีเขียว แล้วบัดมากดเครื่องหมายนี่ฮะเครื่องหมายเลนนะฮะ กดปุ๊บ มันก็สิ connecting นะฮะ connecting connecting แล้วแล้วก็สิ encoding encoding นี่แปลว่ามันเรียบร้อยแล้วบ่มีปัญหาหยังครับ ติดเรียบร้อยแล้ว บาดนี้สิมาถึงวิธีการเปิดเพลงนะฮะ เราก็สิมาไหน desktop A นะครับ มาที่ desktop A ตอนนี้เราสิเห็นว่า ตัวนี้มีเพลงอยู่นะครับ เพราะว่าผมเอาเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราสิ เอาเพลงเข้ามาเปิดได้จั่งใดก็คือกดคล้ายๆกับ Winamp นะครับ กดเครื่องหมายบวก แล้วก็มันสิมี โฟลเดอร์ขึ้นมาว่าเราเอาเพลงไว้ไสนะครับ สมมุติกดขึ้นมามันสิขึ้น desktop นะครับเราก็เลือกหาโฟลเดอร์ที่เราเอาเพลงไว้นะครับ สมมุติว่าอยู่นี่เนาะ ก็ กดเพลงเข้ามาปึ๊บนะครับ กดเข้ามาหรือว่าสิ กดหลายๆเพลงลงมาเลยก็ได้ก็ Ctrl A นะครับ แล้วก็กดปึ้มลงมาเลยครับ อ่าฮะ สมมุติว่าสิฟังเพลงเพลงนี้เนาะ Open นะครับ มันก็สิขึ้นมานะครับ ขึ้นมาอยู่บ่อนนี้ปึ๊บนะครับ พอมันสิขึ้นมาบ่อนนี้เข้ามาบ่อนนี้ปึ๊บแล้วเราก็ กด play บ่อนนี้นะครับ มันก็สิเล่นทันทีเลยนะฮะ ซึ่ง ตัวนี้นะครับมันสิ delay นะครับ กว่ามันสิออกจากทางเว็บก็ประมาณ20วินะครับ และสมมุติว่าเพลงนี้นะครับเราอยากให้มันจบไวๆเราก็กดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้มันสิจบไวปึ๊บเพลงที่สองมันก็สิขึ้นเล่นทันที นะครับ จั่งซี้นะครับ และ ใน กรณีนะครับที่เรา อยากสิ เว้าไมค์นะครับ ก็เราก็เสียบไมค์ใส่กับคอมเรียบร้อยนะครับ และบัดนี้เราก็มากดที่ ไมค์นะครับ ไมค์ on นะครับ ให้ไมค์ on พอไมค์ on เรียบร้อยนะฮะเราก็ กด Press to talk นี่ก็คือว่ากดแช่ไว้แล้วเราก็เว้านะครับเนี่ยจะนี่กดแช่ไว้แล้วก็เว้าถ้าเอาออกปุ๊บนะครับดนตรีมันก็สิดังนะครับ สมมุติผมสิเปิดเพลงนะฮะ นะเปิดเพลง สมมุติผมบอกปุ๊บเนี่ย ดนตรีมันก็สิเสียง soft ลงนะครับ แต่ก็เสียงคนก็สิดังขึ้นนะครับจั่งซี้เป็นต้น หรือว่าเราสิเว้าโดนๆเราสิเว้า ตลอดไปจั่งซี้เราก็ lock talk นะครับ lock talk ปุ๊บนะฮะบ่ต้องกดไว้เราก็เว้าไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้สัญญาณเสียงนะครับ สัญญาณเสียงว่ามันไมค์ดูดดีปานใดสูงต่ำปานใดนะฮะถ้าเราเว้าแล้วปุ๊บสิเปิดเพลงต่อก็ lock talk นะครับ เพลงก็สิขึ้นมาทันทีนะครับ โอเคครับบัดนี้เราสิมาฟังว่า มันออกทางเว็บไซต์ได้บ่นะครับ เราก็มาที่ หน้าแรกนะครับ ครับ นะครับ เสียงเพลงก็สิดังขึ้นมานะครับ ตอนนี้อาจสิงงเราก็ทำการ ปิดบอลนี้ก่อนนะครับ นะครับ เราก็ทำการปิด เสียงที่ volume mixer ที่คอมเราก่อนนะครับ ครับ เราก็สิมาฟังที่ เว็บไซต์นะครับ ปึ๊บ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันก็ ดังเรียบร้อยแล้วฮะ ครับ นี่คือ ข้อมูลนะครับในการเฮ็ดวิทยุออนไลน์นะครับ บอลก็เป็นรายชื่อเพลงขึ้นมานะครับ ว่า มีผู้ใดฟังแหน่ผู้ใดฟังแหน่ ครับ นะครับ เสียงมาแล้วครับ แล้วกับเว็บบอร์ดนะครับ เข้ามาเว็บบอร์ดก็ฟังได้คือกัน นะครับ อยู่นี่ก็ฟังได้คือกัน กลับมาเว็บนะฮะขอให้มีความสุขในการจัดครับ สวัสดีครับ